ปีนี้จะมีแต่โครงการต่อเนื่องนะฮะจะยิ่งโครงการ ยู เอช วี นะครับซึ่งเริ่มเดินเครื่องแล้วณปัจจุบันนะคิดว่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะฮะกว่าจะเดินเครื่องเต็มการกำลังผลิตการผลิตนะครับก็จะมีเงินลงทุนต่อเนื่องในปีนี้คาดว่าประมาณหมื่นล้านนะฮะซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องทั้งนั้น ยู เอช วี ก็ส่วนสุดท้ายโครงการขยายกำลังการผลิตโพลีโพรพิลีนอีก สามแสน ตันนะครับซึ่งจะเสร็จเอากลางปีหน้านะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในปีนี้ประมาณหมื่นล้านนะฮะแล้วก็ถัดไปก็เป็นโครงการ พี พี ที่ใหญ่สุดละโพลีโพรพิลีนใหญ่สุดนะแล้วก็ใหญ่ๆหลังจากนั้นจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเราคิดว่าจะไปลงทุนใหญ่อีกทีน่าจะประมาณสักปีสิบแปด นะครับพอปีสิบเจ็ดเราเราแข็งแกร่งเต็มที่แล้วเราจะมีรายได้เพิ่มเป้าหมายก็คือเราจะคืนเงินกู้ก่อนในส่วนแรกนะฮะเพื่อจะให้ credit rating สูงขึ้น นะครับแล้วถ้าถ้ามีเงินเหลือพอจะปันผลแล้วก็พยายามจะจะปันผลไปในส่วนนี้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะมาดูว่าโครงการใหม่ๆที่น่าจะลงทุนจะเป็นอย่างไรนะครับอยู่ระหว่างการศึกษามีหลายโครงการทีเดียวนะครับก็รายได้รายได้ขึ้นกับราคาน้ำมันฮะพอดีเราเราเราอาจจะช่วงนี้อาจจะเน้นเรื่องเรื่องรายได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะจะเห็นเลยว่าปีที่แล้วรายได้เราต่ำกว่าปีก่อนหน้านู้นนะครับเพราะราคาน้ำมันดิบมันลงปิโตรเคมีราคาก็ลงหมดนะครับเพราะเราจะไม่เน้นเรื่องรายได้เราจะเน้นเรื่องความสามารถในการทำกำไรนะเน้นเรื่อง EBITDA เรื่อง margin มากกว่านะซึ่งที่บอกว่าถ้าถ้า integrated margin เนี่ยของโรงกลั่นปิโตรเคมีดีขึ้นเนี่ยนะเราเราน่าจะมีในแง่ของ EBITDA นะมีโอกาสที่จะดีขึ้นเพราะว่าเรามีโครงการ ยู เอช วี นะครับที่จะเสร็จนะฮะตอนตอนต้นปีนะฮะแต่เรามีนิดนึงนะฮะคือเรามี shutdown ใหญ่นะฮะตอนปลายปีช่วงไตรมาสสี่นี่แจ้งไว้ล่วงหน้าเลย นั่นเป็นเหตุหลักเลยที่ทำไมเราถึงมีโครงการ Everest ที่จะมาสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อจะปิด gap ตัวนี้นะครับเพราะเราไม่อยากให้ว่าเรามีส่วนที่ทางบวกและมีส่วนทางลบแล้วมันมันหายกันไปนะฮะเราก็มีโครงการ Everest ที่จะมาต่อยอดนะเพราะ Everest เองเนี่ยเป้าหมายปีนี้นะครับคือคือคาดว่าน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะฮะที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มจะช่วยมาปิด gap ในส่วนปีนี้นะครับ ก็ปีนี้อาจจะจะเสี่ยงน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าดูแนวโน้มแล้วถ้าราคาน้ำมันดิบยังทรงตัวอยู่ในระดับต่ำ นะครับปัจจัยเสี่ยงอาจจะจะไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะฮะเอ่อแม้ถ้าจะเสี่ยงสำคัญเลยอัตราแลกเปลี่ยนอีกส่วนหนึ่งนะถ้าบางคนอาจจะสงสัยอัตราแลกเปลี่ยนมีผลกระทบหรือเปล่านะพอดีเราเราเราสินค้าเราอิงดอลลาร์อยู่แล้ว margin เราก็เป็นดอลลาร์มันถ้าถ้าจริงบาทยิ่งอ่อนนะยิ่งดีนะฮะเพราะเพราะรายได้เงินบาทเราจะสูงขึ้น นะครับเพราะถ้าถามว่ามีเสี่ยงมากหรือเปล่า ของเราน่าน่าจะมีโครงการ ยู เอช วี ตัวเดียวแหละนะฮะที่ว่าเอ๊ะถ้ามันขึ้นมาแล้วมันจะทำได้ smooth หรือเปล่าเราจะจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับเพราะราคาโพรพิลีนยังไม่ค่อยดีนะฮะ ยู เอช วี เราเนี่ยเน้นทำโพรพิลีนเป็นหลักเลยแต่โพรพิลีนไม่ค่อยดีแต่เผอิญว่าโชคดีเราบอกว่าเราทำแก๊สโซลีนด้วยแก๊สโซลีนเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอดีแก๊สโซลีนราคาดีนะครับมันก็มีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้แหละที่สำคัญกับกับโครงการเรานะว่าโครงการเราจะขึ้นได้ smooth หรือไม่ นะครับช่วงที่เรามี major turnaround ปลายปีจะจะทำได้อย่างสมบูรณ์หรือเปล่านะควบคุมดูแลเราจะทำยังไงให้โรงงานเราสามารถจะ run ได้ต่อเนื่องโดยไม่มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติ นะครับส่วนนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งนั้นแต่เราคิดว่าเราในช่วงที่เราพัฒนาเนี่ยโครงการเดลต้าช่วยปรับปรุงมีโครงการเอเวอเรสต์ต่อยอดนะครับก็จะลดความเสี่ยงพวกนี้ลงได้ค่อนข้างเยอะๆนะครับที่ที่บอกว่าค่าการกลั่นเนี่ยจะจะดูยากมากเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละโรงมันจะไม่เหมือนกันนะฮะมันจะไม่เท่ากันนะแต่เราผมบอกแล้วว่าแต่เดิมเราเคยคิดว่าปีนี้จะอ่อนตัวกว่าปีที่แล้วแต่แต่มาถึงล่าสุดถึงตอนนี้ผมคิดว่าปีนี้มีโอกาสที่จะสูงกว่าปีที่แล้ว นะฮะเพราะเพราะแต่เดิมเราคิดว่าน้ำมันดิบปีนี้จะสูงกว่าปีที่แล้ว ถูกไหมฮะปีที่แล้วค่าเฉลี่ยประมาณห้าสิบเหรียญ นะฮะแล้วพวก forecast ตอนที่เรา forecast กันเนี่ยเมื่อปลายปีเนี่ยเราคิดว่าปีนี้น้ำมันดิบมันจะสูงกว่าปีที่แล้วมันค่าการกลั่นมันควรจะอ่อนตัวลง แต่ตอนนี้มันมันมันต่ำกว่าปีที่แล้วถ้าต่ำกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่ค่าการกลั่นจะสูงกว่าปีที่แล้วนะฮะในแง่ในแง่ margin นะครับเออเรื่องเรื่องจีนนะครับเพราะว่าตามภาพเนี่ยเนื่องจากว่าสถานะจีนไม่ค่อยดีแล้วเขาก็มี add capacity ใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดนะฮะปริมาณการส่งออกไปจีนแล้วก็มาทดแทนที่โดย mainly ภูมิภาคอาเซียนนั่นแหละฮะเพราะภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเป็นภูมิภาคที่เติบโตนะครับสูงสุดนะฮะในในในทั่วโลกจริงๆถ้าดูเนี่ยผู้ที่มี จี ดี พี growth สูงสุดก็คือจีนกับอินเดีย นะซึ่งอยู่ในภูมิภาคเราแล้วก็ประเทศอาเซียน ทั้งหมดนี่แหละเติบโตสูงที่สุดละนั้นพอพอจีนนะครับเริ่มเริ่มมี demand น้อยลงเราก็มาเน้นตลาดในอาเซียนแทนนะซึ่งสามารถจะทดแทนได้อย่างอย่างดีในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่เดิมเนี่ยเราต้องบอกปีที่แล้วแล้วกันนะฮะปีที่แล้วเรา มีการส่งออกปิโตรเคมีประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะของยอดผลิตทั้งหมดเราขายในประเทศ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วใน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราส่งออกไปจีนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดิมเนี่ยในช่วง สองสาม ปีก่อนหน้านี้เราเคยส่งออกจีนนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในยอดส่งออก นะครับตอนนี้ลดเหลือประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มากระจายสู่อาเซียนแทนแล้วก็ไปทางแอฟริกาบ้างอะไรบ้างนะครับในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มามาสู่ตลาดอาเซียนเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็คงจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับฮะถูกต้องฮะถูกต้องเพราะอาเซียนก็เติบโตนะก็ก็เทียบว่าใช้ได้ทีเดียวแหละอัตรา